หลังจากที่พระเอกนั้นได้มุ่งเดินทางเข้ามาในพระราชวังแห่งหนึ่งบนสุสานโบราณแห่งนี้แล้วนะครับ พระเอกก็ได้มาเจอกับภาพวาดปริศนานะครับ ซึ่งภาพวาดนี้มันก็คือแผนที่ภูมิศาสตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยอดีต แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันถูกสร้างขึ้นมาจากใคร พระเอกนั้นก็มีความมั่นใจเหมือนกัน ว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านอุโสวิญญาณส่งตัวเข้ามาเพื่อมานำภาพวาดนี้กลับไปหรือเปล่า แต่ทว่าพระเอกก็ยังพูดยังไม่จบเลยนะครับ ภาพวาดนี้มันก็ได้ลอยตัวเข้ามาหาพระเอก และก็ได้ทำการทำสนธิสัญญาที่อยู่บนมือพระเอกอีกด้วยนะครับ มันก็เป็นสัญลักษณ์เวทมนต์ที่ท่านอาวุโสวิญญาณมอบมาให้แก่พระเอกไป ถ้าเกิดว่าได้ไปเจอกับสิ่งที่เขานั้นต้องการ สัญลักษณ์เวทมนต์ที่ถูกส่งมอบมา มันก็จะทำปฏิกิริยาและก็ดูดซับเข้ากับภาพวาดดวงนั้นนะครับ จึงทำให้พระเอกก็เลยรับรู้ได้เลยว่าสิ่งสิ่งนี้มันก็คือสิ่งที่ท่านอุโสวิญญาณส่งตัวเข้ามาเพื่อมานำมันกลับไปนะครับ และหลังจากที่พระเอกนั้นได้สิ่งที่เขานั้นต้องการแล้ว ก็ไม่มีเวลาที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับ พระเอกจึงคิดว่าจะต้องรีบมุ่งเดินทาง และก็ออกไปจากที่นี่แล้ว ส่วนทางด้านหน้าของพระราชวังที่พระเอกเข้าไป มันก็มีนายน้อยกู้ชิงเฉิงนะครับ ตัวเขาเองก็ได้รอพระเอกอยู่ด้านหน้าพระราชวังแห่งนี้ ตลอดระยะเวลาหลายวันที่พระเอกเข้าไป เขานั้นก็ไม่หนีไปไหน จนกว่าพระเอกนั้นจะออกมา และก็จัดการฆ่าพระเอกทิ้งไปเลยนะครับ และแล้วระยะเวลาก็ผ่านไป 2-3 วัน ตัวพระเอกเองก็สามารถออกมาจากสุสานโบราณแห่งนี้จนได้นะครับ มันก็เป็นพระราชวังที่พระเอกนั้นเข้าไปนั่นเอง แต่ก็ดูเหมือนว่าพระเอกก็จะได้มาเจอกับนายน้อยกู้ชิงเฉิงที่อยู่ที่นี่ พระเอกก็ถึงกับทึ่งและก็ตกใจเลยนะครับ ไม่คิดเลยว่าในระยะเวลาที่ตัวเขานั้นเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ นายน้อยกู้ชิงเฉิงผู้นี้จะไม่ลดละเลิกและก็เฝ้าเขานั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ จึงทำให้ตัวนายน้อยกู้ชิงเฉิงที่ได้เห็นพระเอกแล้ว ตัวเขาเองก็มีความแค้นกับพระเอกเป็นการส่วนตัวพอสมควรนะครับ ก็เลยได้ทำการระเบิดพลังออกมา ในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปเลยนะครับ ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เห็นปุ๊บก็คือจะจัดการฆ่าพระเอกทิ้งไปเลยนะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็มีความมั่นใจอยู่แล้ว เพราะหลังจากที่เขานั้นได้ทำการฝึกในดินแดนสุสานโบราณแห่งนี้ ก็ทำให้ตัวเขาเองมีพลังที่เลื่อนขึ้นมา อยู่ในแดนสวรรค์ขั้นสูงสุดแล้วนะครับ อีกแค่ระดับเดียวเท่านั้นก็จะกลับไปอยู่ในผู้เหนือธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับระดับพลังของพระเอกในตอนนี้ พระเอกก็ถึงกับต่างกันถึง 2 ระดับเลยก็ว่าได้ อยู่เพียงแค่แดนสวรรค์ขั้นที่ 7 เท่านั้นนะครับ ถึงแม้พระเอกในตอนนี้จะไม่ได้อยากที่จะต่อสู้ก็ตาม เพราะตัวเขานั้นได้ภาพวาดที่ท่านอุโสนั้นต้องการกลับมาแล้ว สิ่งที่เขานั้นจะต้องทำคือนำเอาภาพวาดนี้ กลับไปให้ท่านอุโสวิญญาณก่อนนะครับ แต่ทว่านายน้อยกูซิงเฉิงก็ไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับเขาเช่นกัน ถ้าเกิดว่าจัดการฆ่าพระเอกทิ้งได้ และก็แย่งเอาภาพวาดที่พระเอกนั้นได้มา กลับไปให้ท่านอุโสวิญญาณ ตัวแม่นางซือจิงอีจะเห็นความดีความชอบความแข็งแกร่งของเขาที่เหนือกว่าพระเอกและก็จะได้กลับมาเลือกเขาแทนพระเอกนั่นเองนะครับ ตัวเขาเองก็เลยแบบพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัว ซึ่งทุกการโจมตีของเขาถึงแม้ว่ามันจะรุนแรงมากๆนะครับ แต่ทว่าก็ยังไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้อยู่ดี ถึงแม้ว่าการโจมตีมันจะโดนเข้าไปใส่พระเอกแบบเต็มๆนะครับแต่สุดท้ายการโจมตีของเขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับพระเอกก็สามารถป้องกันการโจมตีได้แบบชิวๆและการโจมตีของเขาเรียกเลยว่าพระเอกสามารถรับมันได้แบบไม่ต้องป้องกันเลยนะครับและเพื่อที่จะจัดการฆ่าพระเอกให้ได้ในวันนี้ ตัวนายน้อยกู้ชิงเฉิงเองก็เลยได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังอันตินะครับเป็นพลังทั้งหมดที่เขามีรวบรวมเข้ากับพลังจิตวิญญาณของเขา เป็นการสังเวยพลังชีวิตนะครับในการระเบิดพลังออกมาเพื่อพุ่งเข้าโจมตีแล้วก็จัดการฆ่าพระเอกไป แต่ทว่าถึงแม้ว่าการโจมตีนี้มันจะรุนแรงมากๆ พระเอกสามารถสัมผัสและก็รับรู้ได้เลยนะครับว่ามันแข็งแกร่งถ้าเกิดว่าไม่สามารถป้องกันได้ ตัวเขาเองก็อาจจะถูกสังหารจากการโจมตีนี้ได้เลยนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกก็มีความเทพเหมือนกัน ก็คงจะไม่ยอมให้ถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวอยู่แล้ว ก็เลยทำการเปิดใช้รูปแบบพลังสุดโหดของเขานะครับมันก็คือวิชาพลังจิตวิญญาณหยดน้ำรวบรวมเข้ากับร่างทองนะครับก็จะเป็นร่างเกิดใหม่ของเขา3รูปแบบนะครับเกิดใหม่ในคราวเดียวภายในเสี้ยววินาทีนะครับในการพุ่งเข้าโจมตีสวนกลับไป ส่วนทางด้านของเหล่าศิษย์พี่น้องทั้ง3คนนะครับหลังจากที่พวกเขาใช้ระยะเวลานานแสนนานในการปีนขึ้นไปบนดินแดนหุบเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่ทว่าพวกเขาก็ยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ มันก็มีอะไรมาขัดขวางอีกแล้ว เพราะหลังจากที่การโจมตีของพระเอกกับนายน้อยกู้ชิงเฉิงได้พุ่งเข้าโจมตีเข้าไปนะครับ มันก็ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอันมหาศาลของความแข็งแกร่งของทั้งสองคนก็เลยทำให้ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้ง3คนนี้ล่วงตกลงไปยังด้านล่างเหมือนเคยนะครับ อุตส่าห์กำลังปีนขึ้นมาได้แล้ว สุดท้ายก็ตกลงไปเหมือนเดิมนะครับ คือคนทุกคนก็จะออกมาแล้วนะครับ ทั้ง3คนนี้ก็ยังสามารถปีนขึ้นไปได้เลย ส่วนทางฝั่งของด้านการต่อสู้พระเอกและก็นายน้อยกู้ชิงเฉิง หลังจากที่ทั้งสองได้เข้าปะทะพลังกันอย่างรุนแรงนะครับ มันก็ทำให้ตอนนี้ก็ได้รู้ผลแพ้ผลชนะแล้ว คนที่ชนะในการประลองในรอบนี้ มันก็คือพระเอกนั่นเองนะครับที่สามารถโจมตีและก็เอาชนะนายน้อยกู้ชิงเฉิงไปได้ จึงทำให้พระเอกก็ได้ทำการจับคอบีบคอนายน้อยกู้ชิงเฉิงเอาไว้ พยายามขู่เขาเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะมาทำอะไรวุ่นวายกับเขาอีก รับรองว่าจะไม่ไว้ชีวิตไปแน่นอนนะครับ แต่ทว่านายน้อยกู้ชิงเฉิงก็ไม่ได้กลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตัวเขานั้นก็ได้บอกให้พระเอกนั้นฆ่าจัดการเขาทิ้งเลย เพราะถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะสามารถรอดชีวิตออกมาได้ ในอนาคตจะกลับมาจัดการฆ่าพระเอกเช่นเคย แต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว เพราะถึงแม้ว่านายน้อยกู้ชิงเฉิงนั้นจะมาจัดการเขาในอนาคต เขานั้นก็คิดว่าตัวเองก็คงจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับ พระเอกก็ทำได้เพียงแค่ขู่นายน้อยกู้ชิงเฉิงไป ถ้าเกิดว่าบังอาจที่จะมากล้าทำอะไรแม่นางซือจิงอีคนรักของเขาอีก รับรองได้เลยว่าข้าน่ะจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าเหมือนกับวันนี้แน่นอน และพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้ากลับไปที่ในพระราชวังต่อนะครับ เพื่อทำการดูดซับพลังของเขา เพิ่มความแข็งแกร่งให้ไปอยู่ในดินแดนสวรรค์ขั้นที่ 8 แล้วในตอนนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะทำการดูดซับพลังอะไรยังไงก็ตามนำเอาหินคิดตันหินวิญญาณแห่งการต่อสู้เพื่อดูดซับพลังในรอบนี้นะครับแต่สุดท้ายสิ่งที่พระเอกนั้นได้มามันก็เป็นเพียงแค่ของปลอมเท่านั้นนะครับดูดซับไปเพียงแค่ไม่นานก็แตกสลายหายกลายเป็นปุ๋ยผงไปแล้วนะครับพระเอกก็ทำได้เพียงแค่แบบแค้นๆเท่านั้นนะครับไม่คิดเลยว่าจะโดนโกหกจากซูซิเซียงอีกแล้วส่วนทางด้านหน้าของพระราชวังนะครับก็มีเหล่านายน้อยองค์ชายจากตระกูลใหญ่ๆรวมถึงนายน้อยซูซิเซียงนะครับพวกเขานั้นก็ได้มารอพระเอกอยู่หน้าพระราชวังแห่งนี้แล้วเพราะพวกเขาก็รู้นะครับว่าพระเอกอยู่ในสถานที่แห่งนี้แต่พวกเขาเองก็ไม่สามารถเข้าไปได้ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรยังไงมีเพียงแค่พระเอกคนเดียวเท่านั้นที่สามารถผ่านประตูนี้เข้าไปได้แค่คนเดียวนะครับผ่านไประยะเวลาไม่นานเท่านั้นพระเอกก็สามารถเดินออกมาจากประตูนี้ได้นะครับมันก็เป็นผลดีที่พวกเขานั้นจะได้ชักชวนพระเอกนะครับให้เข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อไปเปิดประตูสมบัติที่เป็นพระราชวังใหญ่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณแห่งนี้นะครับในสถานที่แห่งนั้นมันก็จะมีสมบัติมากมายที่ซ่อนเอาไว้อยู่ถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นได้ร่วมมือกันแล้วก็จะสามารถเปิดประตูสมบัติแห่งนั้นได้แน่นอนนะครับซึ่งในตอนนี้ถึงแม้ว่าพระเอกก็ไม่อยากจะเข้าร่วมมือกับพวกนี้แต่อย่างใดแต่เนื่องด้วยที่พวกเขานั้นมากันหลายคนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าขัดขืนตัวเขาเพียงแค่คนเดียวไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอนส่วนทางด้านของเหล่าท่านโสดจากนิกายจันหยางหลังจากที่พวกเขาเองได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่ององค์ชายทูจิวของพวกเขาถูกพระเอกที่มีนามว่าเย่หยูจัดการไปแล้วนะครับตัวพวกเขาเองก็พอจะรับรู้ชื่อเสียงเรียงนามพระเอกมามากพอสมควรอยู่แล้วก็เป็นคนที่มาจากนิกายปี้เถานะครับผู้ที่เหลือรอดจากนิกายปี้เถาหลังจากที่องค์ชายโม่วูซางพวกเขานั้นไปทำลายมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้พวกเขาเองก็มีความแค้นกับพระเอกเป็นการส่วนตัวมากพออยู่แล้วถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นออกมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณแห่งนี้สิ่งเดียวที่พวกเขานั้นจะทำก็คือจัดการฆ่าพระเอกทิ้งไปเพื่อแก้แค้นให้กับองค์ชายชูจิวที่พระเอกฆ่าไปนั่นเองนะครับส่วนทางด้านของกลุ่มพระเอกและก็เหล่าองค์ชายคนอื่นๆหลังจากที่พระเอกนั้นได้ตอบตกลงเข้าร่วมมือกับพวกเขาแล้วในการเปิดประตูลับขุมสมบัติของดินแดนโบราณแห่งนี้นะครับพวกเขาเองก็ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นและแล้วก็มาถึงจนได้นะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็เป็นพระราชวังใหญ่ที่สุดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณแห่งนี้มันก็จะมีสมบัติมากมายที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับพวกเขาเองถ้าเกิดว่าเปิดเข้าไปได้ก็จะหาสมบัติมากมายที่พวกเขานั้นต้องการได้เช่นกันนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดเพราะมันก็ยังมีรูปแบบพลังภูมิศาสตร์เป็นพลังบาเรียปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้องค์ชายสุเซียงจะได้มาถึงที่นี่แล้วก็ตามนะครับแต่ในด้านความแข็งแกร่งของเขาถึงแม้ว่าจะมีแผนที่ภูมิศาสตร์ระดับราชาก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้เลยนะครับจึงได้ไปค้นหาผู้คนอื่นๆที่สามารถใช้พลังรูปแบบภูมิศาสตร์ได้เพื่อมาร่วมมือกันในการทำลายพลังบาเรียนี้นั่นเองนะครับและแล้วก็ได้ตัวพระเอกและก็ นายน้อยค่ายเจอมาได้นะครับทั้งสองคนก็สามารถใช้รูปแบบพลังแผนที่ภูมิศาสตร์ได้เช่นกันและหลังจากที่ทั้ง3พร้อมแล้วนะครับก็ได้ร่วมมือกันรวบรวมพลังภูมิศาสตร์ของพวกเขาในการพุ่งเข้าโจมตีพลังบาเรียที่ป้องกันบริเวณแห่งนี้เอาไว้และแล้วผ่านระยะเวลาไปไม่นานนะครับพวกเขาเองก็สามารถทำมันสำเร็จทำลายพลังบาเรียป้องกันที่สร้างขึ้นมาได้สำเร็จนะครับแต่เนื่องด้วยที่องค์หญิงจากตระกูลหนิงทั้งสองพวกเขาเองก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพระเอกนั้นก็มีศัตรูเยอะถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถทำลายพลังบาเรียนี้ได้พวกนั้นก็คงจะพุ่งโจมตีแล้วก็เล่นงานพระเอกแน่พวกเขาเองก็เลยได้รีบพุ่งเข้าไปคว้าตัวพระเอกรีบพาเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นก่อนเลยนะครับและก็ทำการเปิดรูปแบบพลังกำแพงน้ำแข็งป้องกันคนพวกนั้นเอาไว้และก็สามารถหลุดลอดหนีออกไปจากสายตาพวกนี้จนได้นะครับถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีความแค้นกับพระเอกมากนะครับแต่เนื่องด้วยที่สถานที่แห่งนี้มันก็มีสมบัติมากมายเช่นกันสิ่งเดียวที่พวกเขานั้นจะต้องทำก่อนก็คือหาสมบัติก่อนเท่านั้นก่อนที่จะใช้โอกาสในการจัดการฆ่าพระเอกในภายหลังส่วนทางฝั่งของพระเอกและก็เหล่าองค์หญิงจากตระกูลหนิงทั้งสองหลังจากที่มุ่งเดินทางเข้ามายังสถานที่แห่งนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีพลังบาเรียป้องกันที่ถูกสร้างขึ้นจากพลังภูมิศาสตร์ก็ตามแต่สุดท้ายพระเอกก็สามารถทำลายและก็เปิดปลดล็อกมันได้อยู่ดีนะครับก็ทำให้พวกเธอก็ทำได้เพียงแค่ทึ่งและก็สงสัยเท่านั้นว่าพระเอกนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่คนที่อยู่เบื้องหลังของพระเอกนั้นเป็นใครเช่นกันนะครับเพราะหนึ่งโดยที่ทุกพลังอะไรต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาพระเอกสามารถทำลายมันได้แบบง่ายๆเลยนะครับเหมือนกับว่าตัวพระเอกนั้นเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้เลยที่จริงแล้วพระเอกก็เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นั่นแหละครับผมก็มีท่านวุโสวิญญาณให้ผนึกเวทมนต์ให้แก่พระเอกเพื่อเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้ถ้าเกิดว่าจะเรียกเจ้าของสมบัติก็เรียกได้เลยว่าได้เลยนะครับและหลังจากที่พวกเขาทั้ง3คนมุ่งเดินทางเข้ามาสักพักแล้วนะครับก็ได้มาเจอกับขุมสมบัติที่แท้จริงซึ่งสิ่งนี้ที่พวกเขานั้นได้มาเจอมันก็คือเม็ดยาระดับศักดิ์สิทธิ์นะครับเรียกได้เลยว่าเป็นถังเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่าดูดซับเข้าไปก็จะทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้แน่นอนนะครับตัวเหล่าองค์หญิงจากตระกูลหนิงทั้งสองก็เลยไม่ได้รอช้าเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาเองก็ได้ทำการเริ่มดูดซับพลังนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะทะลวงพลังของพวกเธอให้ไปอยู่ในดินแดนสวรรค์ขั้นสูงสุดให้จงได้ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้น้อยหน้าอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อดูดซับพลังให้ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมพระเอกก็เลยได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังภูมิศาสตร์นะครับมันก็จะทำให้ตัวเขาเองเปิดใช้วงเวทในการดูดซับพลังได้มากกว่าคนอื่นๆรวบรวมเข้ากับวิชานำโชคของเขาจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็สามารถดูดซับพลังจากเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้ได้มากกว่าทั้งสองคนอีกนะครับพลังของพระเอกสามารถเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆอยู่ในแดนสวรรค์ขั้นที่8แล้วนะครับอีกเพียงแค่ขั้นเดียวก็จะไปอยู่จุดสูงสุดถ้าเกิดว่าไปอยู่จุดสูงสุดก็จะทำให้พระเอกนั้นสามารถเลื่อนไปอยู่ในระดับเหนือธรรมชาติได้เช่นกันจึงทำให้เหล่าองค์หญิงจากตระกูลหนิงนะครับตัวเธอที่ได้เห็นความสามารถของพระเอกในการดูดซับพลังจากเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ทำได้เพียงแค่ตกใจเท่านั้นนะครับเพราะหนึ่งด้วยที่ตัวพวกเธอถึงแม้ว่าจะดูดซับพลังเข้าไป แต่มันก็ยังไม่มากพอในการดูดซับของพระเอกที่ดูดซับนะครับพระเอกสามารถเลื่อนระดับพลังได้อย่างรวดเร็วต่างจากที่พวกเธอสามารถดูดซับได้เพียงแค่ทีละนิดทีละเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็รู้เลยนะครับว่าในร่างกายของพระเอกนั้นจะต้องมีร่างกายที่ทรงพลังแน่นอนจึงทำให้พวกเธอเองก็คงจะไม่น้อยหน้าพระเอกอยู่แล้วได้ทำการรวบรวมพลังทั้งหมดที่เธอมีนะครับเพื่อดูดซับเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้และก็ก้าวข้ามผ่านดินแดนสวรรค์ขั้นสุดท้ายให้จงได้แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะติดปัญหากับพวกเธอแล้วล่ะสิครับเนื่องด้วยที่ร่างกายของเธอมันก็มีบางอย่างที่ผิดปกติไปหลังจากที่ได้ปลดปล่อยพลังมากเกินไปนะครับพลังน้ำแข็งที่อยู่ในร่างกายของพวกเธอนั้นก็ได้ทำการปกคลุมทั่วเว้นรอบๆนี้เอาไว้แถมร่างกายของพวกเธอทั้งสองนั้นก็ยังมีน้ำแข็งปกคลุมทั่วร่างกายแล้วอีกด้วยนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้เห็นก็ทำได้เพียงแค่ตกใจและก็สงสัยว่าองค์หญิงทั้งสองคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเธอกันแน่ซึ่งออร่าพลังที่เปล่งประกายออกมานะครับมันก็เป็นพลังน้ำแข็งอันมหาศาลถึงแม้ว่าในตอนนี้มันจะมีคนจากนิกายจันหยางนะครับสามารถพบเห็นที่อยู่ของพวกเขาได้แต่พอพวกเขานั้นถูกพลังไอน้ำแข็งที่พุ่งกระจายออกไปเพียงแค่ชูเว็บตาเดียวเท่านั้นนะครับร่างกายของเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและแล้วก็แตกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงไปในที่สุดนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้เห็นพลังออร่าที่เปล่งประกายออกมานี้เขานั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเพราะถึงแม้ระดับพลังของทั้งสองคนนี้จะยังไม่ถึงแดนสวรรค์ขั้นที่9แล้วก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในออร่าพลังน้ำแข็งที่เปล่งประกายออกมาแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาเองจะสามารถต้านทานได้ซึ่งตัวพวกเธอเองก็ได้รีบบอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่เพราะในตอนนี้พวกเธอนั้นไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้เพราะถ้าเกิดว่ามันได้ระเบิดออกมาจริงๆแล้วทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้จะถูกบดละเอียดปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งอย่างแน่นอนนะครับแต่คิดเลยว่าพระเอกจะหนีสาวสวยจากตระกูลหนิงทั้งสองขอความช่วยเหลือขนาดนี้นะครับพระเอกก็เลยได้ทำการเดินเข้าไปใช้พลังเปลวเพลิงหยินหยางของเขาในการช่วยคลายไอเย็นในร่างกายของพวกเธอไปนะครับเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเท่านั้นพระเอกก็สามารถทำมันสำเร็จจนได้นะครับสามารถระบายไอเย็นในร่างกายของเธอจนหายกลับกลายมาเป็นปกติได้แล้วนะครับจึงทำให้พวกเธอก็ทำได้เพียงแค่ทึ่งและก็ตกใจเท่านั้นนะครับไม่คิดเลยว่าความสามารถของพระเอกนี้พลังไฟหยินหยางในร่างกายของพระเอกจะสามารถขับไอเย็นในร่างกายของเธอจนกลับมาเป็นปกติได้แบบนี้นะครับซึ่งพระเอกในตอนนี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่เธอทั้งสองคนไปว่าให้ติดตามเขานะครับเดินตามเขาไปเรื่อยๆเพราะถ้าเกิดว่าตัวเธอทั้งสองนั้นมีพลังไอเย็นกำเริบขึ้นมาอีกครั้งเขานั้นจะสามารถช่วยได้แน่นอนถ้าเกิดว่าอยู่ข้างๆเอาไว้แถมในการรักษาให้หายขาดได้ก็จะสามารถทำได้เช่นกันแต่สิ่งนี้ก็คงจะต้องใช้เวลาในการหาวิธีรักษาก่อนแต่ทว่าตัวเธอก็ไม่ได้ยอมรับในข้อเสนอของพระเอกไป แถมก็ยังได้รีบวิ่งหนีออกจากพระเอกไปจากที่นี่อีกด้วยนะครับมันก็เป็นเหตุผลที่พ่อของเธอได้เคยบอกเอาไว้ว่าพลังไอเย็นของเธอที่ระเบิดออกมานี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ถึงแม้ว่าพ่อของเธอจะใช้วิธีอะไรยังไงก็ตามสุดท้ายก็ไม่สามารถรักษามันให้หายขาดได้อยู่ดีทำได้เพียงแค่ระงับไอเย็นไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับจึงทำให้เธอแบบก็ดูเหมือนจะมีความเครียดแค้นในเรื่องราวในอดีตนะครับเกี่ยวกับชายหนุ่มที่แบบเคยหลอกเธอมาก่อนนะครับเธอนั้นก็เลยคิดว่าในการช่วยเหลือจากพระเอกในรอบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะพระเอกนั้นอยากต้องการได้บางสิ่งบางอย่างไปจากพวกเธอเธอก็เลยแบบมีความโกรธแค้นระเบิดพลังออกมาโจมตีเข้าไปใส่กำแพงที่อยู่บริเวณรอบๆเลยนะครับจึงทำให้มันก็เป็นเหตุผลที่ได้ไปเจอกับสมบัติอารัมค่านะครับเป็นเรื่องบังเอิญแต่ก็โชคดีมาตามๆกันนะครับได้ไปเจอกับสมบัติที่สูงที่สุดในสถานที่แห่งนี้มันก็คือไข่มุกหยกกบทองคำนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าพวกเธอทั้งสองจะได้มาเจอกับสมบัติล้ำค่าก็ตามแต่มันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหากับพวกเธอนะครับมันก็เป็นองค์ชายจากตระกูลเหลียนและก็องค์ชายจากอาณาจักรนิรันดร์นะครับในตอนนี้พวกเขาทั้งสองก็ได้มาถึงที่นี่แล้วแถมก็ยังมีความแค้นกับองค์หญิงทั้งสองอีกด้วยที่บังอาจไปช่วยพระเอกขัดขวางการที่พวกเขานั้นจะจัดการกับพระเอกได้องค์ชายทั้งสองจึงได้ทำการจับตัวองค์หญิงจากตระกูลหนิงเอาไว้เลยนะครับเพื่อเป็นตัวประกันในการจัดการกับพระเอกในภายหลังนะครับในตอนนี้พระเอกนั้นก็สัมผัสได้ถึงอันตรายที่กำลังเกิดขึ้นกับองค์หญิงทั้งสองเช่นกันนะครับพระเอกก็เลยไม่รอช้ารีบมุ่งเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นในทันทีและแล้วก็ได้มาเจอจนได้นะครับได้มาเจอกับองค์หญิงจากตระกูลหนิงที่ถูกองค์ชายจากอาณาจักรนิรันดร์และก็องค์ชายจากตระกูลเหลียนจับตัวเอาไว้แล้วนะครับแถมก็ยังคิดจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเธออีกพระเอกก็เลยไม่ยอมสิครับกล้าที่จะมาทำอะไรสาวในฮาเร็มขนาดนี้นะครับจึงทำให้องค์ชายทั้งสองที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วตัวเขานั้นก็รอพระเอกมานานแสนนานในวันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขานั้นจะจัดการฆ่าพระเอกได้แน่นอนแต่ทว่าก็จบกันไปก่อนนะครับจบใน EP ที่186สำหรับ EP หน้าคลิปหน้ามาใหม่ในวันหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ